สวัสดีครับพี่ม่อนท่านผู้ฟังนักลงทุนครับวันนี้ตื่นเต้นดีครับทีวีทันเดอร์ปิดได้สวยครับ2 บาท 10 ตังค์ก็ถือว่าเป็นภาวะตลาดที่ตื่นเต้นนะครับธรรมดาฮะผมอยู่ในภาวะตลาดผันผวนตลอดแต่ถือว่าวันนี้เกินจอง
โอเค
5% ก็ดีใจแทนทางคุณสมพงษ์และคุณวรรณพรและพี่โจ้พี่สมพงษ์ครับ
สู้ค่ะ
แต่อยากจะเรียนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ในสัปดาห์หน้าก็เชื่อว่าผลประกอบการแต่ละบริษัทออกมาโดยเฉพาะบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็เชื่อว่าทำให้นักลงทุนเห็นผลประกอบการและก็เข้ามาลงทุนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของทีวีทันเดอร์ที่อยากจะให้ข้อมูลก็คือว่าการระดมทุนครั้งนี้ได้เงินมาประมาณร่วมๆ400 ล้านบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้สัดส่วนหนี้สินต่อทุนลดลง เหลือต่ำมากคือ 0.2 ต่อ 1 ซึ่งถือว่าเป็นอัตราส่วนเรโชทางการเงินที่ค่อนข้างดีแล้วก็ยอดรายได้ปีที่แล้ว
ค่ะ
ประมาณ 432 ล้านบาทปีนี้น่าจะโตไม่น้อยกว่า 15-20% จากการทำบทวิเคราะห์ก็เชื่อว่าผลประกอบการกำไรโตกำไรก็จะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นปีนี้คงจะเห็นผลประกอบการในทิศทางที่ค่อนข้างสดใสดังนั้นนักลงทุนที่มีโอกาสจองหุ้น ทีวีทันเดอร์จะลงทุนกลางยาวผมเชื่อว่าท่านก็จะเป็นหุ้นน้องใหม่ตัวหนึ่งที่ลงทุนที่ไม่ทำให้ท่านรู้สึกมีความกังวลว่าพื้นฐานมันดีมาก นะครับทีวีดิจิทัลซึ่งเป็นนโยบายของ การเปิดเสรีนี้ก็จะทำให้ทีวีมีโอกาสต้องการเรื่องคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็ทีวีทันเดอร์ก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตคอนเทนต์สำหรับรายการโทรทัศน์และรายการบันเทิงนะฮะซึ่งมีหลายรายการที่โดดเด่นมากเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่านักลงทุนที่มีโอกาสจองหุ้นและลงทุนไว้ น่าจะสบายใจได้แล้วก็สามารถลงทุนระยะกลางยาวได้ครับ
อ้าวถ้าไม่ได้จองไม่ได้มีไว้ล่ะทำไงล่ะคะ
<laughs> ก็ลงทุนสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าน่าจะมีโอกาสทิศทางตลาดก็ถ้ามีโอกาส
ค่ะ
เสถียรภาพตลาดไม่ผันผวน หุ้นหลายๆตัวในตลาดรวมก็คิดว่าน่าจะดีครับ
จะซื้อตามจองหรือซื้อเท่าจองคะเนี่ยสัปดาห์หน้า
ครับ แหมผลประกอบการ <laughs> วันศุกร์หน้าน่าจะมีการ
ค่ะ
ประชุมบอร์ดน่าจะมีผลประกอบการออกมาน่าจะมีรอยยิ้มครับสัปดาห์ศุกร์หน้ามีรอยยิ้มผลประกอบการสำหรับทีวีทันเดอร์ครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอซื้อเท่าจองหรือเปล่าพี่ป้อม
<laughs> ครับนะต้องขอบคุณทางบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไทยรัฐในฐานะลีดและก็โนมุระฟิลิปเอเชียพัฒน์กรุ๊ปโฮลดิ้งและแอปเปิลเวล
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ร่วมกันโรดโชว์7จังหวัดจนทำให้ อย่างน้อยหุ้นตัวนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นต้องขอบคุณทางกลต.และตลาดหลักทรัพย์ที่ทำให้ทีวีทันเดอร์เป็นน้องใหม่วันแรกในวันที่8เดือนหน้าปี58ครับ
เลขดีนะพี่ป้อมคะ
เลขดีครับครับ
ระดมทุน200ล้านแล้วใครหมุนไป400เกือบ500ล้านหุ้นเนี่ย
ก็นักลงทุนอย่างนี้เนื่องจากนักลงทุนบางคนเนี่ยเขามองการลงทุนระยะกลางยาว
ค่ะ
เขาก็ซื้อเก็บเมื่อซื้อเก็บก็จะมีโอกาสรอเงินปันผลเพราะนั้นนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า 40% ของกำไรสุทธิเนี่ยก็ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ทำให้ผลประกอบการดีกว่าปีที่ผ่านมาในเฉพาะทีวีทันเดอร์เนื่องจากว่ามันเริ่มสัมฤทธิ์ผลกับ ทีวีเสรีเพราะนั้น backlog งานที่มีอยู่ของทีวีทันเดอร์เนี่ยมีอยู่ค่อนข้างมากมันจึงทำให้โอกาสเจริญเติบโตในปี 58 59 เนี่ยโดดเด่นมากครับเพราะนั้น
ถามว่าต้องถือต่อถามว่าใครหมุนหุ้นไปจาก200ล้านหุ้นไป400ล้านหุ้นนะคะ
ครับ ก็นักลงทุนก็ซื้อลงทุนนะฮะนักลงทุนรายย่อยก็ขายบ้างนักลงทุนรายใหญ่ก็เข้ามาซื้อบ้างก็มันเป็นอย่างนี้นะครับก็ซื้อ
เดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้เป็นยังไงต่อรายใหญ่คนไหนล่ะ
อ๋อก็มีทั้ง นักลงทุนทั่วไปแล้วก็พวก หน่วย มุมมองของพวกที่ลงทุนเป็นรายบุคคลที่มองระยะกลางยาวครับ
พี่ป้อมพูดให้เคลียร์พูดให้เห็นภาพก่อนเดี๋ยว
ครับ
รายใหญ่คนไหน
ไม่มีรายใหญ่คนไหนอ่ะก็มีนักลงทุนทั่วไปหรือมีสถาบันเข้ามาลงทุนนั่นแหละ
สถาบันอะไรล่ะ
ก็โดยปกติก็มีทั้ง พวกกองทุนก็มองอยู่นะครับครับก็เป็นทิศทางไปในทิศทางพวก กลุ่มสถาบันก็มองว่าการลงทุนพวกนี้ก็น่าจะเป็นการลงทุนระยะกลางยาวได้ทีวีดิจิทัลเนี่ยมันเติบโตเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็มองว่าถ้าตัวนี้มองการลงทุนระยะกลางระยะยาวก็น่าจะเป็นโอกาสสำหรับการลงทุนพี่ป้อมก็เลยมองว่าหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นน้องใหม่สำหรับ
ค่ะ
ธุรกิจทางด้านคอนเทนต์สำหรับธุรกิจพวกนี้ครับ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าติดตามดูครับว่า
ไม่เอาเดี๋ยวคุยก่อนรออีก10 นาทีจะไปไหนคุยแป๊บหนึ่งพี่ป้อมอย่าเพิ่งไป
ครับ
ค่ะราคา2 บาทเนี่ย พี่ป้อมเป็นที่ปรึกษาทางการเงินใช่ไหมคะ
ครับ
เคาะราคาตรงไหนถึงออกมา2 บาทอะค่ะ
ก็มองโดยปกติการ forecast ราคาเนี่ยการ forecast ก็คงจะมองเรื่องของงาน backlog จาก4ไตรมาสจากนี้ไปเพราะฉะนั้น4ไตรมาสจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะมองดูว่ามีงานเข้ามาที่จะรับงานเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
forecast ก็มองจาก งานในอนาคตแล้วก็คาดการณ์บทวิเคราะห์ที่มองว่า งานทั้ง4ไตรมาสจากนี้ไปน่าจะมีผลประกอบการออกมาในทางบวกมีโอกาสการเจริญเติบโตมากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็มองในการกำหนดราคาจาก งาน backlog ต่างๆที่มีอยู่ครับ
อ๋อจาก backlog ที่คาดว่าจะได้ทั้งปีใช่ไหมคะ
ครับครับ
ออกมาที่2 บาททีนี้ราคา2 บาทโดยปกติ
ไม่มากกว่า2บาทครับมากกว่า2บาทเพียงแต่ว่าเขามีส่วนลด discount หรือเรียกว่าการมองส่วนลด
เท่าไหร่ อ๋อ discount
discount มากกว่าครับ
เอา discount พี่ป้อมให้ discount มาเท่าไหร่รอบนี้ จาก 2 บาท
จากตัวเลขก็ 25-30% นะครับแต่ในความ
อ๋อที่ 20 30%
เป็นจริงแล้วเนี่ย
2 บาท 50
หลังจากที่มีการคาดการณ์แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆที่ติดต่อเข้ามาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การคาดการณ์ที่จากบทวิเคราะห์ก็เป็นส่วนหนึ่งเพียงแต่ว่าผู้บริหารเนี่ยก็มองว่าตอนนี้มีงานสำหรับช่องต่างๆเข้ามาติดต่อในการผลิตคอนเทนต์ต่างๆงานคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ พี่ป้อมพูด 3รอบแล้ว พูด3รอบแล้วตรงนี้เดี๋ยวนิดหนึ่ง
ครับ
30% ก็หมายความว่าราคา ถ้าพี่พูดถึงว่า discount ของ TV Thunder 30% ราคาก็ต้องควรที่อยู่3บาทใช่ไหมคะ
บทวิเคราะห์ที่ดูน่าจะอยู่ประมาณ3บาทกว่า3บาท10ตังค์บวกลบนะครับแล้วแต่สถาบันแต่ละบทวิเคราะห์ของแต่ละหลักทรัพย์นะครับเพราะนั้นก็เป็นโอกาสที่วันนี้ตลาดช่วงนี้ตลาดมันอาจจะผันผวนนักลงทุนอาจจะมีความกังวลบ้างแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นโอกาสนะครับ
อ๋อ ค่ะ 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 โอ้ยความโทษของตลาดอีก ค่ะ ทีนี้พี่ป้อมเป็นที่ปรึกษาทางการเงินดูแลTV Thunder มากี่ปีแล้วคะ
ก็2ปีครับ2ปีครับ
อ๋อแข็งแรงจริงนะ
แข็งแรงจริงครับเชื่อมั่นว่าธุรกิจไปได้ดีครับ
อืม
คอยดูสัปดาห์หน้าก็ มีการประชุมบอร์ดแล้วก็คงแจ้งผลประกอบการปลายสัปดาห์ก็คงจะมี ความชัดเจนตัวเลขผลประกอบการที่ติดบวกนะครับก็น่าจะ
เดี๋ยว ค่ะ
positive ครับ
ไม่มันโพสต์อยู่แล้วพี่ discount มาตั้ง 30% น่ะถ้าหากพี่ดูแลมา2ปีเขาแข็งแรงจริงแล้วจริงๆแล้วเขาสู้กับวงการอื่นในตลาดได้จริงหรือเปล่าเขามีคู่แข่งเป็นใครคะ
ครับ โอ้มีทั้งพี่แตงมีทั้ง นีโน่พี่สมพงษ์อยู่ในวงการ 45 ปีพี่โจ้พี่วรรณพรอยู่ในวงการ 45 ปีและอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานเห็นชัดเจนครับเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นครับผมเชื่อมั่นว่าผู้บริหารมีประสบการณ์แล้วก็งานที่มีอยู่ในมือ
ค่ะ
backlog ที่มีอยู่ในมือเนี่ยจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนสำหรับการลงทุนหุ้นตัวนี้ครับ
แล้วสู้กับตลาดได้จริงๆนะคะ
ดูได้ครับ
แล้วตลาดจริงๆแล้วคู่แข่งเขาเยอะไหมคะ
ก็ในวงการก็เราก็เห็นอยู่ครับว่ามีไม่กี่เจ้าหรอกรายใหญ่ๆนะครับแต่หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือ
อ๋อค่ะ
TV Thunder ก็เชื่อว่าผู้ประกอบการแต่ละรายเนี่ยคงมีความชำนาญแตกต่างและเด่นไปคนละด้านคือ คนละด้านแต่ TV Thunder ก็เป็น
เขา
Green Entertainment
ค่ะ
Green Entertainment ก็คงจะตอบชัดเจนว่าจะทำให้ งานทางด้านนี้มีเทรนด์ค่อนข้างดี
อืม
ก็เชื่อว่างานเข้ามาค่อนข้างเยอะในปี 58 และแนวโน้มปี 59 ครับ
สู้ matching ได้ไหมคะพี่ป้อม
อะไรนะครับ
matching ที่อยู่ในตลาดอ่ะ
ไม่รู้จัก matching โดยตรงก็ไม่กล้ายืนยันแต่ว่าตัวจุดเด่นของ TV Thunder เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขามีจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับหนึ่งประสบการณ์ผู้บริหารไม่น้อยกว่า 45 ปีโดยเฉพาะคุณสมพงษ์หรือพี่โจ้นะครับอันที่สองก็คือมีรายการคอนเทนต์ต่างๆที่เป็นรายการ entertain เนี่ย
ค่ะ
สามารถผลิตรายการ entertain ออกมาเด่นๆอยู่หลายรายการอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแหละครับ
อ๋อตอนนี้ราคาของผู้บริหารเขาราคาดีเลยใช่ไหมคะพี่มีประสบการณ์เยอะ
ใช่ก็ชักอย่างนั้นครับ
ค่ะก่อนกันอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ครับ
คงจะ คืออย่างนี้ค่ะพี่ป้อมตัว
ครับ
matching อ่ะก็เป็นธุรกิจเดียวกับทางด้าน TV Thunder นะคะตอนนี้ก็เทรดในกระดานอยู่ที่ระดับราคา2บาท
ครับ ครับ
50 สตางค์นะ
อ๋อฮะฮะ
แต่ของพี่เนี่ยเข้ามาวันแรกขึ้นไปสูงสุด3บาท10แล้วก็ตอนนี้ยืนที่2บาท 10จะถึง2บาท50เท่าเขาหรือเปล่า
ฮะ ครับ
PE เขา45 ของพี่
<laughs>
PE เท่าไหร่คะ
อะไรนะฮะ
PE ของพี่เท่าไหร่ฮะที่2บาท
PE ตอนนั้นอยู่ประมาณสัก40กว่าแต่ผลประกอบการออกมาแล้ว
โอ้
PE คงจะมีแนวโน้มลดลงอยู่จากที่เราพูดถึงนะครับ
โอ้ ตายละ PE เท่าเขาเลยเหรอ
แต่บทวิเคราะห์นะฮะจากบทวิเคราะห์
เออเออเออ
ลองดูจากบทวิเคราะห์นะครับ
ค่ะเพราะตัว
ครับ
matching ซึ่งเป็นธุรกิจเดียวกับตัว TV Thunder นะคะ PE อยู่ประมาณ 40เท่าเหมือนกันนะคะ
ก็ฮะครับ ครับครับก็อยู่ในอุตสาหกรรมประมาณนี้แหละครับลองดูแล้วกันนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วมีตัว
แต่ว่า นักลงทุนสามารถตรวจดูข้อมูลได้จาก เว็บไซต์อยู่แล้วเพราะว่าข้อ้มูลพวกนี้มันมีข้อมูลเปิดเผยเพียงแต่ว่า
ตรวจดูได ค่ะ ค่ะ
การที่พี่ป้อมในฐานะ FA คุกกับอยู่ลูกค้า2 ปี แล้วทำความเข้าใจอุตสาหกรรมทีวีทันเดอร์เนี่ย
ค่ะ
ก็อยากจะสื่อว่ามันเป็นธุรกิจแนวโน้มที่เป็นไปตามทิศทางของดิจิทัล ทีวีที่เปิดเสรีงานคอนเทนต์จึงเข้ามาเยอะ
ค่ะ
เข้ามาเยอะก็เป็นโอกาสเมื่อเป็นโอกาสก็ทำให้นักลงทุนคืออย่างนี้นักลงทุนถ้ามองแบบระยะกลางยาวเนี่ยก็จะเห็น อีกมุมหนึ่งแต่ว่าระยะสั้นในภาวะตลาดผันผวนอาจจะมีความกังวลบ้าง อันนี้ FA ก็กังวล underwrite ก็กังวลทุกคนก็กังวลแต่วันนี้ถือว่าเลยจองได้เนี่ยก็ ดีใจแล้วครับ
เออโอเคดีใจแล้วอ่ะ
ครับ <laughs> ดีใจครับ
แล้ว แล้วตอนนี้ FA Asset Manage Pro เนี่ย Asset Pro Management นะคะมีหุ้นจะเข้าประเทศไทยอีกกี่ตัวคะที่ทำ
ครับ ก็อมตะทรานสปอร์ตก็ยื่นไปลิ่งไปแล้วบริษัทโฮมพัทเทอรี่ยื่นไปแล้วไพโอเนีย
โอ้
ไพโอเนียจำกัดมหาชนที่ยื่นไปเมื่อวานนี้แล้วก็อยู่ใน pipeline อีก 3-4 แล้วเดือนปลายเดือนนี้ยื่นอีกหนึ่งก็ยื่นไปเรื่อยๆครับมันมีโอกาสเติบโตครับ
อืม อ๋อเอาเข้าเต็มตลาดเลยนะฮะพี่
ครับก็ตามเป้าหมายก็คือตั้งใจไว้ว่าสัก7 IPO ที่จะยื่นปีนี้ครับ
อ๋อ7 IPO นะคะ
ครับต้องขอบคุณพี่ม่อนนะฮะที่ให้โอกาสทาง APM ในฐานะ FA สัมภาษณ์ในเรื่องของ TV Thunder แล้วก็เป็นโอกาสที่จะให้ผมได้ชี้แจงว่าโอกาส หุ้น IPO ที่ APM ในฐานะเป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงินก็คงจะต้องนำเสนอต่อนักลงทุนมากขึ้นนะครับแต่ข้อสำคัญคือการให้ข้อมูลเพื่อให้นักลงทุนเข้าใจแล้วก็พิจารณาการตัดสินใจได้ครับ
ไม่มีหักหลังอีกแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
เออ
<laughs> ขอบพระคุณครับพี่อ้อนครับพี่ม่อน
ค่ะ ถ้าถึง2บาท50จะขอบคุณพี่ป้อมมากเลย
ครับครับอาทิตย์หน้าติดตามดูขอบพระคุณมากครับ
ค่ะอ่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ